ครับคุณศปปสวันนี้มาทำอะไรกัน ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางครับ
ก็วันนี้พวกเรากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ มาเช้ามาเนี่ยเรามีนัดกับทางศาลอาญารัชดา
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะเป็นพยานโจทก์ในคดีหมิ่นคือมาตรา 112 นี่แหละครับ
ครับ
ก็พอดีช่วงจังหวะที่เรากำลังจะขึ้นนะศาลคืออัยการและศาลวันนี้นัดเราวันเนี้ย 13:30 นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เสร็จแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นศาลก็ทางอัยการแจ้งมาว่า ทางขณะนี้นะครับ ผู้ต้องหาหลบหนีไปแล้ว
ผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นบุคคลมีชื่อเสียงหรือไง
ก็ได้ข่าวว่าเป็นเน็ตไอดอลนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นพยานโจทก์วันนี้เหมือนเดิม
นี่นะ
นะครับ
เป็นโจทก์แล้ว ใครเป็นผู้กล่าวหาทราบไหมครับ
ก็ทางผู้กล่าวหานี่ก็คือ อัยการใช่ไหม
กระทรวงดีครับ
กระทรวงดีครับ
แล้วก็อัยการ
แล้วก็เชิญพวกเราไปเป็นพยาน
ใช่
อนุญาต
ครับทีนี้ปรากฏว่าวันนี้
เขาไปโพสต์หรือไปอะไรฮะที่มันที่112เนี่ยที่เขาโดนดำเนินคดี
ก็โพสต์ตามโซเชียล
อ๋อ
นะครับ ซึ่งผู้ประสานงานเราเป็นพยานวันนี้
ใช่ครับ
นะครับ ผู้ประสานเป็นพยานคดีนี้นะครับ
เห็นบอกเป็นเน็ตไอดอล
ใช่ครับ
มีคนติดตามจำนวนพอสมควร
ก็ ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ พอศาลเขาเลื่อนไม่ได้เลื่อนก็คือว่าหนี
แจ้ง
ว่าจำแจ้งว่าจำเลยหนีไปแล้วเนี่ยนะครับ พวกเราก็เลยเราได้ถือเอกสารมาด้วยวันนี้ถือเอกสารมาแวะที่ปอท เพื่อที่จะแจ้ง มาตรา2กับผู้ที่โพสต์หมิ่นจับจ้วงสถาบันต่อไป แล้วก็ผม เตือนอีกรอบนะครับ เตือนไปอีกรอบหนึ่งว่า
ครับ
พวกที่โพสต์หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่า ฮึกเหิมอย่าได้ใจนะครับ อย่าเกรียน เพราะว่าพวกเราศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยจะตาม ทุกเพจนะครับ ใครที่ออกมาจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเราออกมาแจ้งทันที ขณะนี้มีการชุมนุมคุณจะนัดชุมนุม คุณจะด่ารัฐบาล คุณจะขับไล่ คุณจะทำยังไงก็ทำไป แต่อย่าลืมนะครับว่าพวกเรากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ย จะติดตามพวกท่านทุกกลุ่มนะครับ พวกเราจะอยู่ทุกกลุ่ม แล้วก็ใครที่จับจ้วงสถาบัน นะครับ พวกเราจะมาแจ้งความทันที ถ้าไม่ที่เกิดเหตุ นะครับ ไม่สนที่เกิดเหตุก็ปอท ก็เตือนขณะนี้ มาตรา 112 เรายังแจ้งอยู่ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่เป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามเยอะหลายคน ได้หลบหนีไปแล้วนะครับ
วันนี้รวบรวมมาอีกเท่าไหร่นะอีกกี่รายนะรวบรวมมาตอนนี้
เตือนประมาณนี้ครับ
วันนี้เอามา3 ราย
ให้ตำรวจปทตรวจสอบ
3 ราย
วันนี้3 ราย
วันนี้3 ราย
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการหมิ่นเบื้องสูงหมิ่นสถาบัน
ใช่ เกี่ยวกับมาตรา 112 นี่แหละแล้วก็คือพวกนี้เขาจะเป็นคนดัง ในโซเชียลเหมือนกัน
เที่ยว
นะครับเป็นคนดังในโซเชียลมันมี
เคยโดนมาแล้วด้วย
คนติดตามหลายๆคนแล้วก็บางคนน่ะเคยโดนคดีมาตรา 112 มาแล้วนะครับ ครับ
ก็ฝากเตือนไปถึงคนที่เข้าไปดูไปคอมเมนต์
ครับ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้ระวังด้วย
ก็นี่แหละครับก็ฝากเตือนไปแล้วว่าคนที่เข้าไปดูเข้าไปคอมเมนต์ก็เหมือนกับท่านแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยไปกดแชร์เนี่ยเหมือนกับว่าท่านอ่ะไปส่งต่อแล้วก็สื่อสารต่อไปว่าอันนี้ก็คือ หมิ่นจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ถ้ามีความผิดก็โทษก็เท่ากับคนโพสต์
ก็เหมือนกันครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ดำมาพี่ดำ พี่ดำนะของพี่
ลำโพงมัน